ครับสวัสดีครับผม พรดนัยของกำพ่อผู้ใหญ่บ้านบ้านลาดนาเพียงหมู่ที่ 14 วันนี้รู้สึกมีความยินดีปลาบปลื้มที่ประเพณีบุญบั้งไฟบ้านลาดนาเพียงประจำปี 2566 มีความเรียบร้อยด้วยดี การฝึกฟ้อนฝนฟ้อนลำการเตรียมงานมาในระยะ 2 เดือน การฟ้อนลำก็เตรียมงานฟ้อนลำฝึกฟ้อนลำมา 1 เดือนถือว่ามีความสำเร็จและประทับใจอยากเชิญชวนให้พี่น้องชาวบ้านลาดนาเพียงตระหนักถึงความสำคัญบุญบั้งไฟในปีนี้และปีต่อๆไปหวังว่าบุญบั้งไฟปี 66 คงจะเป็นโมเดล ต่อไปในอนาคตขอบคุณครับผม
ครับผมนายเฉลิมชัยกันทาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 20 นะครับ สำหรับบุญประเพณีบั้งไฟของบ้านลาดนาเพียงของเรา เริ่มตั้งแต่ ฝึกฝนประเพณี ขบวนฟ้อนและบั้งไฟที่พี่น้องเราได้ทำมาตั้งแต่นานนะครับตั้งแต่นานมาแล้ว รู้สึกว่าบั้งไฟของเราทุกวันนี้นะครับไม่มีการทำนะครับมีแต่การซื้อแล้วก็ มีทางคณะผู้ อยากจูดให้เรานะครับผู้ดูแลของเรามาจูดให้นะครับทางบ้านลาดของเราตั้งแต่ก่อนนะครับมีบั้งไฟที่ขนาดใหญ่นะครับทุกวันนี้ทางราชการก็ห้ามนะครับเลยเป็นประเพณีบุญบั้งไฟ จูดเบิกบ้านนะครับสำหรับพี่น้องชาวบ้านลาดนาเพียงของเราและแขกผู้มีเกียรติได้ร่วมนะครับมาทำบุญด้วยและก็สนับสนุนขอขอบคุณพี่น้องชาวบ้านลาดนาเพียงทั้งสองหมู่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีครับผม
แม่ก็มีความรู้สึกยินดี ปลื้มปิติในหมู่บ้านของเราที่มีการจัดบุญบั้งไฟประเพณีของเราเห็นญาติพี่น้องมาร่วมงานรู้สึกยินดีมากเลย
พิธีกรรมเถราภิเษกถูกกำหนดโดยชาวบ้านเพื่อยกย่องพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบผ่านมติของชาวบ้าน หรือเป็นการสร้างขวัญกำลังให้กับพระสงฆ์ โดยมีเจ้าภาพจัดกองหดขึ้นมา พิธีกรรมนี้นิยมจัดขึ้นในช่วงเดือนห้า วัตถุทางวัฒนธรรมที่สำคัญในการประกอบพิธีกรรม หางหดหรือรางรถ อุปกรณ์สำคัญในการประกอบพิธีกรรมนี้ จากลักษณะที่พบเป็นท่อนไม้รูปพญานาคหรือคล้ายเรือสุวรรณหงส์แต่มีหัวเป็นรูปนาคตรงกลางถูกทำให้เป็นร่องเพื่อที่จะให้น้ำไหลผ่าน และส่วนหางมีการเจาะเป็นรูสำหรับการเทน้ำอบน้ำหอมลงไป ตกแต่งให้สวยงามโดยการแต่งเติมแต้มสีสัน ส่วนขนาดใหญ่น้อยนั้นขึ้นอยู่กับว่าชุมชนจะทำขึ้นมาอย่างไร น้ำที่ใช้สรงพระบางชุมชนที่เคร่งครัด ต้องมีการตระเตรียมน้ำจากบ่อหรือแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเชื่อถือ หรือไม่มีก็ใช้น้ำฝน และผ่านพิธีกรรมมีคนหาบน้ำใส่หม้อดินแห่พร้อมๆกับขบวนแห่พระด้วย ปัจจุบันพิธีกรรมเถราภิเษกเหลือให้คนรุ่นใหม่เห็นไม่มากนัก พบมากก็มีแต่ร่องรอยของการมีพิธีดังกล่าวจากหางหดหรือรางรดน้ำที่แขวนอยู่บนศาลาวัด แต่ก็ยังไม่หมดไปเสียทีเดียว บางชุมชนที่มีการเคร่งครัดในพิธีกรรมแบบดั้งเดิมก็ยังปฏิบัติสืบทอดกันอยู่ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับพระภิกษุ เชื่อมร้อยความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนกับวัดในฐานะศูนย์กลางของชุมชนอย่างที่เคยเป็นมา สำหรับงานบุญบั้งไฟถือเป็นประเพณีหนึ่งของภาคอีสานที่อยู่ในฮีต 12 คอง 14 โดยมีตำนานมาจากนิทานพื้นบ้าน ซึ่งได้กล่าวถึงการที่ชาวบ้านได้จัดงานบุญบั้งไฟขึ้นมา เพื่อเป็นการบูชาพญาแถน ซึ่งชาวบ้านมีความเชื่อว่าพญาแถนมีหน้าที่คอยดูแลให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาล และมีความชื่นชอบไฟเป็นอย่างมาก หากหมู่บ้านหรือชุมชนใดทำการจัดงานบุญบั้งไฟบูชา ฝนก็จะตกถูกต้องตามฤดูกาล ข้าวปลา อาหารเกิดความอุดมสมบูรณ์ ประชาชนอยู่อย่างผาสุก ปราศจากโรคภัยและภัยพิบัติต่างๆ และจะจัดงานในห้วงเวลาเดือน 6 หรือเดือนมิถุนายนของทุกปี ดังนั้นงานบุญบั้งไฟจึงถือเป็นงานประเพณีประจำปีที่สำคัญของชาวอีสาน พอใกล้ถึงวันงานชาวบ้านไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็จะกลับบ้านมาร่วมงานบุญบั้งไฟอยู่เสมอ ซึ่งเป็นงานที่สร้างความรัก ความสามัคคีของคนท้องถิ่นเป็นอย่างดี